ตัวนี้เป็นเพลาท้าย ไดฮัทสุ S สองร้อย แบบ diff lock นะคะ ลักษณะตัว diff lock เป็นอย่างนี้นะคะสำหรับเพลาเส้นนี้ค่ะ ระยะห่างรูน็อตกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตเป็นแบบสี่รูหนึ่งร้อยนะคะ ความกว้างของเพลารุ่นนี้ค่ะ เมื่อวัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ไปจนถึงอีกหนึ่งด้านนะคะ ก็ยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะ ลักษณะของแป้นฝั่งเพลาเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือตรงกันกับของลูกเฟืองนี้นะคะ เพลาเส้นนี้ค่ะ มีสายเบรกมือติดไปให้อย่างนี้นะคะ ทั้งสองข้างค่ะ แป้นรัดแหนบตัวรองเต้าแหนบเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นเพลารุ่นที่ใช้กับแหนบนะคะ อันนี้ตัว diff lock ค่ะ diff lock เป็นระบบลมนะคะ เดี๋ยวเราลอง test ให้ดูเบื้องต้นนะคะ การทำงานของตัว diff lock นะคะ เดี๋ยวลองฟังเสียงนะคะ ตัว diff lock สามารถทำงานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเราหมุนให้ดูการทำงานของลูกเฟืองค่ะ ลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกติไม่มีติดขัดนะคะจำนวนของลูกเฟืองนะคะ ทางร้านไม่ได้ถอดนับให้นะคะ ก่อนจะส่งเราจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกจนหมดก่อนค่ะ ก่อนใช้งานลูกค้าอย่าลืมเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณหนึ่งลิตรก่อนใช้นะคะ ให้ดูสภาพโดยรวมของเพลานะคะ